สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอันอันพารีวิวนะเจ้า วันนี้อันอันมาอยู่ตี้นี่เลยเจ้า วัดพุทธเอ้น <laughs> สลับจื้อไปมาไปมา บ่าเดี่ยวนี้บ่ฮู้จะฮ้องจื้อหยังดีเจ้า อ่ะ ก่อนเฮาไปจะดูบรรยากาศภาพของวัดนะเจ้า อำฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจ๋คนทำคลิปตวยนะเจ้า ไป วันนี้เฮาไปตะลุยแม่แจ่มตวยกั๋นเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้อันอันพารีวิว เฮาก็มาอยู่ตี้วัดพุทธเอ้นแม่แจ่มนะเจ้า ใผตี้มาแม่แจ่มต้องมาวัดนี้ตวยนะเจ้า วัดนี้เป๋นวัดเก่าแก่ตี้มีความสำคัญต่อจาวอำเภอแม่แจ่มเป๋นอย่างยิ่งนะเจ้า จื้อเดิมของวัดแห่งนี้ก็คือวัดศรีสุทธาวาสเอิ้นมงกุฎนะเจ้า ซึ่งนอกจากมีความร่มรื่นของบรรยากาศโดยรอบแล้ว บริเวณด้านหน้าวัดนะเจ้า ยังมีสิ่งมหัศจรรย์น่าชมก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะเจ้า ตี้มีต๋าน้ำไม่แห้งเหือด ตังนี้ยังมีเต้าต๋ำนานเล่าว่าพระพุทธเจ้าเกยเสด็จมาตี้นี่นะเจ้า ทรงเรียกหาพระอานนท์เพื่อหื้อตักน้ำหื้อ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็บ้วนพระโอษฐ์ลงตี้บนแห่งนี้นะเจ้า จ๋นเกิดเป๋นต๋าน้ำ ต่อมามีพระภิกษุสองรูปผ่านมาจึงได้สร้างวัดขึ้น นอกจากนั้นภายในวัดยังมีพระอุโบสถก๋างน้ำนะเจ้า ตี้ได้รับก๋านขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วว่า พระอุโบสถหลังนี้นะเจ้า สร้างขึ้นโดยยกพื้นสี่เสารอบล้อมด้วยกำแพงศิลา และก็ก๋านตี้พระอุโบสถอยู่ก๋างน้ำนั้นเรียกว่าอุทกสีมา ซึ่งเป๋นสัญลักษณ์ของขันตสีมาเช่นกั๋นนะเจ้า และก๋านสร้างแบบนี้นะเจ้า ตี้ล้านนาได้ฮับอิทธิพลความเชื่อมาจากลังกา ซึ่งเชื่อว่าก๋านบวชก๋างน้ำแล้วจะทำหื้อพระภิกษุมีความบริสุทธิ์ที่สุดนั่นเองนะเจ้า แล้วก็มีวิหารไม้สักเก่าแก่ตวยนะเจ้า มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ขอบอกว่าวัดนี้สวยงามจริงๆ นะเจ้า แล้วก็มีพระวิหารหรือพระธาตุเจดีย์ ตรงฐานประดับลาย 12 นักษัตรตวย เป๋นจาใดพ่องเจ้า บรรยากาศของวัดนี้ อำขอปักหมุดไว้เลยนะเจ้า ใผมาแม่แจ่มบ่สมควรพลาดเลยนะเจ้า นี่เป๋นแหมนึ่งวัดสวยวัดดังในอำเภอแม่แจ่มเลยนะคะ งั้นคลิปนี้อันอันพารีวิว ก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อน คลิปหน้าจะไปตี้ไหนก็ฝากติดตามกั๋นตวยนะเจ้า ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ดาย บ่มีหยังหื้อ ไปแล้วจ้า